กฎก็คือกฎค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณทำตามกฎ จากการที่คุณรู้เกี่ยวกับกฎนะคะ คุณจะได้ผลลัพธ์ตามกฎที่วางไว้ค่ะ กฎกติกามารยาทของชีวิตหรือเกมกีฬาไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้กฎ คุณไม่รู้กติกา คุณจะเล่นอะไร หรือคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าละเมิดกฎ คุณก็ผิดกฎ และคุณก็ไม่ได้อะไรค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะ พลังงานธรรมชาติในชีวิตของเรา ก็เรียบเรียบง่ายๆ ตรงไปตรงมาค่ะ เพียงรู้ว่ากฎกติกานะคะ ในเรื่องราวการใช้ชีวิตในพลังงานเป็นแบบไหน เราก็ใช้ตามกฎนั้น เราก็จะมีความสุขไปตามกฎกติกาของการมีชีวิตและธรรมชาติค่ะ เช่นเช่นเดียวกัน TikTok ค่ะ คุณรู้กฎ คุณทำตามกฎนะคะ ทุกๆอย่างคุณก็จะเรียบง่ายและสำเร็จ